ค่ะก็สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ปูก็จะมานะคะอ่า <coughs> อ่ามาสอนให้ดูคร่าวๆนะคะ ว่าสมมติว่าสิ้นปีหกห้าสิ้นปีหกห้านะคะ เราจะทำใบผ่านปิดบัญชียังไงนะคะ ในไฟล์ตัวใหม่นะคะ ส่วนคลิป สอนการปิดบัญชีนะคะ มันจะสอนอยู่อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ หรือว่าพวกเราดูตามที่ ของกรมส่งเสริมก็ได้นะคะ หรือว่านะคะพี่ปูก็อาจจะเปิดสักสักรุ่นหนึ่งสักคอร์สหนึ่งนะคะ ก็คือสอนวิธีการบันทึกบัญชีเฉยๆนะคะ โดยไม่เกี่ยวกับงบนะคะ ทีนี้แล้วก็ไปที่ใบผ่านปิดบัญชีเนาะนะคะตัวนี้ สมมติว่ามันสามสิบกันยาเนาะนะคะแล้วพี่บอกว่า <coughs> ให้เราไป copy มาจากผังนะคะ สมมติว่าปิดสิ้นปีนะใบผ่าน อ่ะ แล้วนะคะ วิธีการของมันนะคะ ให้พวกเรามานะคะมาคลายตัวเนี้ยค่ะมา อ่ะมาเลือกจะ เลือกออกนะคะที่มันซ่อนอยู่นะคะ แล้วให้พวกเรา copy นะคะเฉพาะรายได้นะคะรายได้ เดี๋ยวมาเลือกก่อน อ่ะเราเลือกตรงนี้ก็ได้นะคะ ชื่อหมวดเนี้ยค่ะที่มันย่ออยู่ เลือกเอารายได้กับค่าใช้จ่าย สองหมวดค่ะแค่นี้นะมันเป็นการสมมุตินะคะ เรา copy จากผังบัญชีมาวางนะคะ copy แล้วเราก็ที่ไปที่ใบผ่าน ปิดบัญชีนะคะเราก็มาวางแบบ อ่ะหนึ่งสองสามนะคะ เราก็ไม่ต้องทำอะไรตัวเลขจะมาแล้ว ด้านล่างกลางๆเนี่ยค่ะเราก็มาพิมพ์เป็นรายได้สูงต่ำ ค่ะ เรามาดูว่าเดี๋ยวมันจะเป็นกำไรหรือขาดทุนในปีหกห้านะคะ เราก็ไปที่ <coughs> ผังบัญชีทดลองนะคะ เราก็ก๊อปเฉพาะค่าใช้จ่ายทั้งหมดมา เป็นการสมมุตินะคะให้ดูเฉยๆส่วนที่ละเอียดก็คือต้องไปดูในกลุ่มที่สองนะคะ หรือว่าก็คือตามของกรม อ่าใบผ่านปิดนะคะ อ่าค่ะ แค่นี้นะคะมันก็จะมานะคะผลต่างอยู่ในเอ่ยนะคะผลต่างมันก็อ่าเรามาดู มันติดลบแสดงว่ามันเป็นมียอด ค่าใช้จ่ายนะคะมากกว่ารายได้ นะคะเราก็ copy นะคะมาวางที่ผลต่างบัญชีนะคะ มาวางด้านเดบิตนะคะอ่ะ เดี๋ยวเราเอาอ่ะนี่ออกนะคะ อ่านะคะ มันก็มาดูซิ ก็จะได้แสดงว่าทีนี้ค่าใช้จ่ายนะคะมากกว่า รายได้นะคะแล้วก็ได้นะคะทีนี้ เราก็กดปุ่มเหมือนเดิมค่ะ กดปุ่มบันทึกบัญชีนะคะแล้วก็จะ พิมพ์สำเนาแล้วก็บันทึกบัญชีไปให้เราออโต้นะคะ ออโต้ ไม่ยาก ค่ะก็จะพิมพ์ให้เราอัตโนมัติแล้วก็สำเนาไว้ที่ พี ดี เอฟ เหมือนเดิมนะคะ อืมค่ะ ทีนี้เราจะทำใบผ่านรายได้สูงต่ำนะคะ เราก็ copy นะคะ ตัวนี้มาเลยนะคะ รายได้สูงต่ำ มาวางเพราะว่าอะไรทำไมนะคะเพราะว่า บัญชีมันขาดทุนค่ะปีนี้ ยอดมันอยู่ด้านเดบิตนะคะ เราก็ต้องเป็น เดบิตรายได้สะสมนะคะ สังเกตเนาะ ยอดเท่าไหร่นะคะยอดเท่าไหร่ก็คือยอดเท่านี้ ค่ะ ค่ะ อ่าแค่นี้นะคะแค่นี้แล้วเราก็อธิบายว่ามันคือปิดบัญชีรายได้สูงต่ำค่ะ ก็กด <coughs> ปิดบัญชีไปนะคะ อืมค่ะแค่นี้นะคะมันก็จะวิ่งไปให้เราสามารถนะคะ ก็เรียบร้อยนะคะตัวนี้ส่วนฉบับเต็มนะคะก็มีคลิปสอนอยู่อีกกลุ่มหนึ่งนะคะหรือไม่ก็เดี๋ยวพี่ปูจะเปิดสอนเฉพาะ <coughs> เฉพาะการบันทึกบัญชีไม่เกี่ยวไฟล์นะคะ แล้วตอนนี้เราสามารถที่จะดูคลิปรวมได้นะคะคลิปคมได้เหมือนกันนะคะสปดไม่ต้องทำกลับทำการกระทบยอดใดๆนะคะก็ทำตาม หนังสือสั่งการเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ ก็แค่นี้เนาะอ่าแล้วก็การจะปริ้นการจะปริ้นนะคะเพราะว่า พี่ปูทำไว้เผื่อนะแล้วก็มาคลิกที่ตัวนี้ค่ะแสดงค่ะแสดง ก่อนปริ้นนะคะแสดง อ่าแล้วก็จะปรากฏเฉพาะ ที่ <coughs> อ่าที่เราต้องการเลือกค่ะก่อนกดปริ้นนะ เรามาดูก่อน ถ้าดูว่ามันห่างแบบนี้ค่ะเราก็สามารถที่จะ มาเลื่อน เลื่อนเนี่ยค่ะให้มัน อ่ะลบแถวมันใกล้ๆได้นะคะใกล้ๆได้ ค่ะแล้วก็ปริ้นปริ้นไปได้เลยนะคะ เป็นไปได้นะคะ สารแค่นี้นะคะ แล้วก็ได้สิ้นปีหกสี่เออหกห้าบัญชีเรียบร้อย ส่วนปีหกก็คือหลักการเหมือนเดิมนะคะ หลักการเหมือนเดิมค่ะ ก็จะย่อยกเป็นยกมานะคะ เราก็ copy เหมือนตามที่เคยสอนเอาไว้นะคะครั้งก่อนค่ะ อ่ะก็สวัสดีค่ะให้ดูว่าคลิปนี้ทำยังไงเนาะ